สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะไปไหนกันครับลูก
เราจะไปเอาของเล่นตกปลา
ของเล่นตกปลาพอดเห็นหลายวันแล้วนะครับผมที่เซเว่นนะครับแต่ว่าผมยังไม่ให้ซื้อนะครับผมต้องสัญญาก่อนนะครับว่าจะเป็นเด็กดีก็เลยสั่งจาก Shopee มาให้นะครับ
เพราะสัญญาว่ายังไงนะลูก
ไม่เกตที่โรงเพราะต้องเกตที่บ้าน้
เอ ยจังสี่ได้ไหมนะครับคอยบ่เสียเวลานะครับผมโอเคไปกันเลย
เขตไปแล้วดิ
เย้ไฟเขียวแล้วไฟเขียวทำยังไงลูก
เย้ ไฟเหียไปได้
ไฟแดงล่ะ
ไฟแดงหยุด
ว้าวไฟเหลืองล่ะ
ไฟหลงไปช้าช้า
ถึงแล้วครับคุณผู้ชม
เยี่ยม อารับของ
ถึงบ้านแล้วครับคุณผู้ชมตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นไหมครับตอนแรกไป
เยี่ยมเลย
ตื่นเต้น
ถึงร้านพัสดุนะครับเขาว่าบ่มีซื้อผมนะครับบ่มีของหนาลาทั้งพ่อทั้งลูกนะครับผมบัตรได้แท้ถามไปถามมามันเป็นซื้อแฟนนะครับโอ้ยกับบ่บอกกันนะครับผม
แกะเลยแกะเลยโอ้ย
ใจดีขาดแล้วลูกมนบอ
ว้าว
ถ้าแกะออกมาใส่บ่ได้บ่ work นะครับใส่ทานแล้วบ่ work ก็คือเบิดนะครับเบิดเลยนะครับมือนี่ก็คือฟ้ามนฟ้าหมองครับกว่าฝนตกนะครับลูกก็ดีเศร้าเบิดมือนะครับผมเดี๋ยวนะใส่ถ่านก่อนครับนี่ครับถ่านของเราเป็นถ่านแบบไหนครับ
เป็นทางแบบช้า
โอเคเสร็จแล้วครับคุณผู้ชมตกปลาครับ
เว้ย
อ้าวพอได้แล้ว โอ้ยป้าป้าสู่ลูกพอได้เอ้ยพอได้อีกแล้วแม่ โอ้ยตกตกอ้าวโอเค พอใจเพิ่นแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะแม่จ๋า
บ๊ายบายโอ้ยพอใจแล้วครับ
Wow.